มากินตามอีโมจิกัน อย่างแรกฮะทุงทุงทุงซังฮูล่าเลยเหรอ ทุงทุงเหรอ พี่จีมาหาที่ เฮ้ยเจอแล้วทุงทุงเฮ้ยใช่ปะทุงทุงปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ด้วยอ่ะ ได้มาแล้วทุงทุงเรามากินกันเลย แม่อร่อยเลย อย่างที่สองอะไรอะอาหารแมวเหรออาหารแมวเหรออาหารแมวก็ต้องอยู่ในห้องแมวสิ ดูดิลูกแมวเต็มเลยนี่ก็แมวนี่ก็แมวนี่ก็แมวอาหารอยู่นี่นี่ ได้มาแล้วอาหารแมวเรามากินกันเลย อร่อยดีอ่ะอย่างสุดท้ายบ้านเนาะเอาบ้านใครดีอ่ะบ้านคนดูได้ไหมอ่ะบ้านเนาะเอาหลังไหนดีอ่ะหลังนี้ก็ดี หลังนี้ก็ได้หลังนี้ก็โอเคนะเอาตรงนี้ก็ได้ไกลดีนี่เจอแล้วบ้านที่ใฝ่ฝันขอใส่พริกไทยนิดนึงนะจะได้ไม่เหม็นเขียว เรามากินกันเลย มากินตามอีโมจิกันอย่างแรกอะไรอะแมลงเหรอแมลงเหรอมันไม่ได้หากันง่ายๆนะ เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะแมลงปะเฮ้ยอะไรอะเหมือนแมลงวันเลยนี่เจอแล้วนี่แมลงเรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะน้ำฝนเหรอ น้ำฝนเนาะเท่าที่ดูนี่ เหมือนจะตกอยู่นะเนี่ยนี่รีบตกมาเลยนะเตรียมจานไว้แล้วเนี่ยนี่ฝนตกแล้วได้กินแน่ๆฉี่พระอินทร์เต็มแก้วแล้วนี่ได้มาแล้ว delicious อย่างสุดท้ายอะไรอะสายฟ้าเหรอ มากินตามอีโมจิแบบ ASMR กัน อย่างแรกอะไรอ่ะลูกโป่งเหรอ ลูกโป่ง นี่ ลูกโป่ง นี่ เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอ่ะตุ๊กแกเหรอตุ๊กแกตุ๊ก เฮ้ยตุ๊กแกปะเฮ้ยตุ๊กแก ASMR ASMR นี่ ได้มาแล้วตุ๊กแก อย่างสุดท้ายอะไรอ่ะกระสุนเหรอกระสุนอ๋อ ไม่จะเพลนมาไหมยังอ่ะ โอ้ยถ่ายไหม
เออ แก้ตกอ่ะ
โอ้ย มากินตามอีโมจิกันอย่างแรกอะไรอ่ะหมูเหรอ หมูเหรอหมู อ๋อ นี่เจอแล้วหมูเรามากินกันเลย อร่อยอย่างที่สองพริกเหรออุ้ยกำลังดีเลยนี่ อร่อย อย่างสุดท้ายอะไรอ่ะแม่เหรอแม่เหรอแม่พี่จะไปหาที่ไหนมันไม่ได้หากันง่ายๆนะเนี่ยแม่เหรอแม่ <gasps> เฮ้ยใช่ปะนั่นแม่ปะเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วมากินตามอีโมจิกันอย่างแรกสตอสตอ อ๋อสตอก็อยู่ภาคใต้ดิ นี่ได้มาแล้วสตอดูดิฝักยังเขียวสดๆอยู่เลยเรามากินกันเลย เหม็นอะ อย่างที่สองอะไรอะเยลลี่มะม่วงตู้กับข้าวเหรอเยลลี่ยืนเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยาก <gasps> เฮ้ย เฮ้ยใช่ปะเยลลี่ปะเฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเจอจริงด้วยอะเยลลี่เรามากินกันเลย หอมมะม่วงมาก อร่อยอ่ะสำหรับใครที่อยากกินเยลลี่เคี้ยวหยุบหยับแบบนี้กดสั่งได้เลยนะที่ตะกร้าตรงนี้เพราะนี่คือ YouTube Shopping X Shopee แค่กดสินค้าจากตะกร้าของเราขั้นต่ำ500 บาทก็รับไปเลยส่วนลดถึง 20% สูงสุด 1,000 บาทเข้ากระเป๋าไปเลยแต่ตอนเนี้ยพี่ขอไปกินเยลลี่มะม่วงเคี้ยวหยุบหยับอร่อยอร่อยต่อก่อนนะอย่างสุดท้ายอะไรอ่ะผึ้งเหรอผึ้ง รังผึ้งเหรอรังผึ้งพี่จะไปหาที่ <gasps> เฮ้ย ใช่ปะใช่รังผึ้งปะเฮ้ยเจอแล้วรังผึ้งโอ้แต่มันอยู่สูงมากเลยอ่ะพี่จะลงมายังไงดีอ่ะ อ๋อ นี่สูงยักษ์ใช่ไหมต้องเจอก้อนหินพิฆาต <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย